วันนี้นะฮะเราก็กลับมาอยู่กันใน map Michael Zombie กันอีกเช่นเคยนะ ซึ่งก็เป็น map ซอมบี้ที่เราไม่ได้เล่นมาประมาณ หก เดือนแล้วก็ว่าได้เรียกได้ว่าแบบโคตรจะนานนะ และเมื่อไม่กี่วันมานี้นะฮะแบบ Michael Zombie เนี่ยก็ได้มีอัปเดตใหม่ออกมา ซึ่งเป็นอัปเดตเพิ่ม สอง ด่านใหม่นั่นเองนะ ก็คือด่าน One Window แล้วก็ Michael Barrel ซึ่งไอ้ด่าน One Window เนี่ยมันเป็นด่านที่เรียบง่ายมากเลย คือเราจะไปเกิดที่แพลตฟอร์มบนฟ้าอันหนึ่งแล้วก็ซอมบี้เนี่ยมันจะมาจากแค่ทางเดียวนะ ก็จะเป็นด่านแบบแคมป์เกิดซอมบี้ชิลๆสบายๆอะไรประมาณนี้เป็นด่านปั๊มตังค์ซึ่งมันก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอก ส่วนด่าน Michael Barrel เนี่ยมันเป็นด่านที่แบบค่อนข้างจะสวยงามแล้วก็ซับซ้อนพอสมควรนะถ้าเกิดเล่นแบบแรกๆก็จะไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่นะ ซึ่งในคลิปวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นด่าน Michael Barrel ให้ดูกันนะ ซึ่งผมก็เคยเล่นด่านนี้มาแค่หนึ่งตานะ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะแบบไม่ได้รู้เรื่องมากขนาดนั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็ไปเริ่มเลยดีกว่า โอเคเข้ามาในด่านกันนะฮะ เจอกับบั๊กเดิมนะก็คือบั๊กวิ่งไม่ออกนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องแบบปรับปุ่มนิดนึงนะ เป็น เอ่อปรับปุ่มก็ไม่หายว่ะ ต้องแบบใช้วิธีเดิมอะที่ผมเคยทำอะก็คือปรับไอ้ตรงเนี้ยเป็น default วิ่งไป ปรับกลับเป็น mobile เรียบร้อยได้แล้ว ปาดปาดมีดเข้าไป แล้วก็ยิง ยิงปืนซ้ำเพื่อนเพื่อนเพื่อนโอเคไหมน่ะ เพื่อนจะตายแล้ว เพื่อนจะตาย <laughs> โอเค รอด เดี๋ยวผมขอปรับปุ่มนิดหนึ่งนะ เกมนี้มันแบบอัปเดตใหม่มาปรับปุ่มได้ ก็ผมจะทำให้ปุ่มเนี่ยมันคล้ายๆกับไอ้ Dummy versus Noob นะ เพราะว่าผมค่อนข้างชินมากเลย ข้างหลังมาแล้วแป๊บหนึ่งนะ ยังปรับไม่เสร็จเลย โอเค เดี๋ยวเราช่วยเอง จัดการด้วยมีด แล้วก็เดี๋ยวเอาไอ้นี่ยิงยิงซ้ำไป โอเค ซอมบี้มาอย่างนี้อีก อ้าวกระสุนหมดแล้ว ตรงนี้มีปืนอะไรไม่รู้ ผมไม่สามารถซื้อได้ โอเค ได้แล้ว กว่าจะซื้อได้ เพื่อนเราแย่มากเลยนะตรงนู้นนะโอเค เรียบร้อย จบ wave โอเค เพื่อนลุกเสร็จแล้ว มาต่อ เอ็ม วัน Garand เป็นปืนที่แบบค่อนข้างจะปานกลางนะ ผมไม่ได้ชอบมาก แต่ว่ามันก็ดีที่สุดแล้วแหละในตอนนี้ เฮ้ยเพื่อนระวังซอมบี้เข้าหลังนะ เอาจริงเกมนี้ถ้าเกิดเขาทำปุ่มวิ่งไว้จบอะนะ คือมือถือมันมันเจอปัญหาบั๊กวิ่งเยอะมากอะไอตอนต้นคลิปอะโอเค ผมยิงไปนู่นแล้ว ไม่รู้โดนอะไรไหมแต่ว่ายิงไปเถอะ โอเค เพื่อนเราเข้ามาในตึกกันแล้ว เพื่อนเราแบบว่าเปิดแมปรัวนะฮะจังหวะนี้ เราก็เข้าตามเขาบ้างดีกว่านะ โอ้ซอมบี้ โอเค เรียบร้อย ซื้อปืนกลหน่อย ของดีมาแล้ว เออนั่นมันบอสใช่ไหมเนี่ย ตัวใหญ่มากเลย ยิงเข้าไปยิงเข้าไป โอ้ ไม่ตายด้วย โอ้โอ้มันมาแล้ว มันมาแล้ว หนีแป๊บ โอ้ย ตายสักที โอ้โห นี่ผมซัดไปกี่แม็กวะเนี่ย มันไม่ตายสักทีหนึ่งโอ้โห ตายซะ ตาย โอ้โห อึดมาก โอเค ได้ buff มา instant kill ฆ่าทันที ใช้มีดเลยเพื่อน เอามีดไปฟันมันเลย เอามีดไปเหลาซอมบี้ บอส บอสเจ๋งขนาดไหนวะ <laughs> สำไหนสำไหนวะ โอ้โห เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้โห มากันเพียบเลย ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป สาดเข้าไปรัวๆคือแบบผมสาดไปแม็กเดียวลูกน้องตายหมดแต่บอสไม่เป็นไรเลย เอาแล้วเพื่อนจะลากขึ้นมาทำไมเราหนีสิฮะจังหวะนี้รออะไรล่ะ เรามาคุ้มกันหลังเพื่อนคนนี้ดีกว่า ระวังนะเพื่อน มันข้างหลังอ่ะเพื่อนมองข้างหลังหน่อยดิ <laughs> เอาเพื่อนล้มไปแล้วต้องการ zipline แล้วต้องหา zipline มาแปะอย่างนี้เหรอไม่รู้เหมือนกันเพื่อนทำอะไรอ่ะ อ๋อเพื่อนกำลังทำอะไรไม่รู้คือแบบด่านนี้มันมีเงื่อนไขอะไรไม่รู้นะผมแบบ <laughs> ไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะ โอ้ยมันมาทางนี้เฉย ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีซอมบี้ไม่โดน โอ้โหฝีมือการเล็ง skill issue ตรงนี้โอเคไหมเพื่อนบอสยังไม่ตายเหรอ <laughs> เดี๋ยวนี่มันอึดไปแล้วนะบอส ระวังนะเพื่อนข้างหลังอะ เอาเพื่อนโดนไปละ เดี๋ยวคนข้างในมันไม่ไม่มาช่วยกันเลยอะ ผมต้อง Solo Leveling Solo Leveling โอเคเพื่อนฟันให้เราหน่อยนะเพื่อน ฟันประชิดสิเพื่อนโอ้โหเพื่อน <laughs> เพื่อนจะยิงทำไมเรา <laughs> เพื่อนเพื่อนไม่ยอมฟันดาบอะคือถ้าเกิดฟันดาบซอมบี้มันจะแบบถอยหลังกลับไปนะซึ่งเราจะรอดได้อะ รู้สึกว่าด่านนี้เพื่อนจะเล่นเป็นนะเมื่อกี้ผมเห็นไฟฟ้ามันติดอยู่อะแสดงว่ามีคนเปิดไฟ สวยงามมากแต่ว่า ไม่มีคนเปิดทางนี้แล้วผมก็ออกไม่ได้เพราะว่ามันปิดทุกทางเลยและซอมบี้กำลังจะลงมาหาผมกับเบคอนแล้วผมกำลังจะตาย และปุ่ม setting ไม่ไม่แบบไม่ save ด้วยนะ เกมดีเกิน เรียบร้อยผมตายแล้ว <laughs> ผมผมหนีไม่ได้อะมี shotgun ไหมอันนี้คือปืนอะไรอะ ขอซื้อหน่อย ปืนบาร์อะไรคือบาร์ผับบาร์ไม่ใช่ตรงนี้ยิงได้ยิงได้ เอาเพื่อน <laughs> ซอมบี้หน้าทิ่ม โอเคกว่าจะโดน เต็มเลย เพื่อนไม่ช่วยเราเลย <laughs> เพื่อนหนีเพื่อนหนีเราเฉย โอ้ย เจ็บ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 มากเจ็บมาก เอาเพื่อน <laughs> เอาเพื่อนทิ้งเอาเพื่อนไม่ช่วย โอเคเกือบตายแล้วตรงนี้ตายกันหมดแล้วเหรอเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ตายหมดแล้วเพื่อนหนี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 คนนี้ก็ตาย <laughs> คนที่ทิ้งผมก็ตายเหมือนกันว้าวทีม โอ้โหแล้วทำไมปืนผมมันยิงแบบมันยิงไม่ไม่ไม่ auto เลยอ่ะมันเป็น semi อ่ะโอเค เราขึ้นข้างบนได้แล้ว ตรงนี้ปลดล็อกได้ไหมโอเคปลดล็อก ผมขอปืนสุ่มนะเพื่อนขอสุ่มก่อนใคร ขอกล เย้ เอ็ม จี สี่สิบสอง แบบนี้เด้ แบบนี้ค่อยแบบค่อยดีหน่อย ได้อะไรโอ้ได้ Panzer อันนี้ดีอยู่เอาไว้ยิงแบบระเบิดระยะไกลผมไม่เคยได้เนี่ยไอ้ปืนเนี้ยเป็นการเป็นงานได้ครั้งแรก เพื่อนไหวไหมนะตรง flamethrower ตรงนู้นน่ะ ไม่รู้แต่ว่าตรงนี้เราเคลียร์ได้ ตายซะ เอ็ม จี สี่สิบสอง นะเว้ยโอ้ย <laughs> ไม่ตายบอส นี่ เอ็ม จี สี่สิบสอง นะ เอ็ม จี สี่สิบสอง ปืนกลหนักเยอรมัน อย่าไปเอาปืนพกวัดกับมันเพื่อนหนีเพื่อน นี่ขนาด เอ็ม จี สี่สิบสอง เนี่ย นี่คือปืนเยอรมันเลยนะเว้ย <laughs> ปืนเยอรมันไม่สามารถสู้มันได้เลยอ่ะ เอาเป็นว่าผมต้องใช้นี่ละ Panzer Check ปุ้ม ไม่เป็นไรเลย Panzer Check รอบหนึ่ง ตาย Panzer Check ตรงนู้นเล็งยิง ไม่เป็นไร <laughs> ยังไม่ตาย Panzer โอ้โห <laughs> นี่ปืนนี่ปืนต่อต้านรถถังนะ โอ้ย ยิงโดนตัวเอง ยิงใส่ฝูงซอมบี้นู่น จะเป็น sniper แบบตึงๆ โอเค ไม่ไหวแล้ว ต้อง ต้องใช้ปืนกลแล้วล่ะ เพื่อนมาหาแล้วก่อน อย่าไปฟันมันดิเพื่อน โอ้โห ตายหมด ไปแล้วบ๊ายบาย โอ้ย มันแรงมากเลยอะ มัน มันแบบมัน มันโหดมาก มันอึดมากๆ ยังให้เราชุบเพื่อน เราชุบไม่ได้ เพราะว่ามันไล่หลังเราอยู่อะ เออ เพื่อนตายจริงๆนะเนี่ย ตายแบบซีเรียสด้วย เดี๋ยวผมขอออกมาข้างนอกแล้วกันนะ แล้วก็ยิงมันเลย เดี๋ยวเพื่อนก็เกิด turn หน้า wave หน้า เดี๋ยว เดี๋ยวก็เกิดกัน double point ตายซะ โอเค จบ wave แล้ว มาเกิดสักทีเพื่อนสวัสดีเพื่อน โอเค เมื่อกี้ตายหมดเลยอะเราชุบไม่ได้จริงๆนะ เพราะว่าบอสมันไล่หลังเราอยู่อะ ไม่ <laughs> มันไม่ตายจริงๆเนี่ย อึดเกิน Panzer Check ด่วนๆ โอ้ย เจ็บมาก โอ้ยโหจะตายเพราะ Panzer Check ตัวเองนะเนี่ย Panzer Check โอ้ย ปืนกลเถอะ แต่บอสมาแล้ว ไปแล้วบ๊ายบาย โอ้ยโอ้ยมัน มันไล่หลังผมอยู่ โห <laughs> กี่ตัววะเนี่ย โอ้ เพื่อนตายหมดแล้ว โอ้ไม่นะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้วผมหนีไม่ทัน <laughs> ผมกะจะยิงอะแต่ว่ามัน reload ไม่ทันอะเรียบร้อยแตก ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับด่านใหม่ของ Michael Zombie นะสำหรับ Michael Barrel ก็เป็นด่านที่ถือว่ายากดีนะ เพราะว่าบอสเนี่ยมันอึดแบบอึดมากๆเลยอะอึดแบบเพื่อนตายหมดเลยอะไม่มีใครสามารถเอาชนะมันได้เลยนะ คือขนาดผมแบบเอา เอ็ม จี สี่สิบสอง ยิงขนาดนั้นไม่ตายนะก็เป็นด่านที่ท้าทายดีนะฮะถ้าเกิดใครแบบอยากมาลองโดนบอสตบก็สามารถมาลองเล่นกันได้นะ โอเคก็สวัสดีลาไปก่อนแล้วกันนะ บ๊ายบาย